คุณพ่อ ถามจริงถ้าแม่อ้วนมาคุณพ่อป้อนขนมอย่างเงี้ยพ่อจะรักแม่ไหมเนี่ย
คำเดียวไม่อ้วนหรอ เฮ้ยเขาซื้อจริงเปล่าอ่ะเขาซื้อจริงป่ะ ขึ้นว่าแบบอีกเก้าคนกำลังซื้อนี่เขาซื้อจริงๆใช่ไหม
ตังขึ้น
เหรอ
ตังขึ้นเป็นแบบปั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 บอย่างนี้เลยอ่ะ เอาไงเราจะนอนไหม
อีกหกคนกำลังซื้อ
เอาเท่านี้เอาเท่านี้แล้วแม่จะไปนอนเหรอ
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เธอท้องอยู่นะเธอไม่ต้องรีบกลับไปพักผ่อนเหรออีกแปดคนกำลังซื้อ
แม่ส่งซิกกับทีมงานว่าเออเท่านี้แม่พอแล้วแม่จะนอนบอกไม่ได้
เฮ้ยมันขึ้นว่าแบบ
นี่แหละมันยังไม่รู้อะไร
และถ้าใครนะคะที่อยากจะแบบเอ็นดูน้องพีเจอยากจะเลี้ยงน้องพีเจไปพร้อมแม่ก็คือซื้อแม่เพราะนี่คือค่าเทอม
เราไลฟ์กันมาหลายชั่วโมงเราก็ต้องเติมพลังนะ
พ่ออะไรขาไก่อีกแล้ว
ขาไก่ ขาไก่
อ๋อ สามารถที่ซื้อได้อย่างสบายใจพ่อกับแม่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์พ่อกับแม่คือผู้บริหารแล้วก็ผู้ใช้จริงผู้ทดลองจริง อะไรเนี่ย แล้วก็ให้แม่อ้วน
เพลงต้องขึ้นแล้วจิมินโตะจิกุจาปาติจี
<laughs> คุณพ่อ ถามจริงถ้าแม่อ้วนมาคุณพ่อป้อนขนมอย่างเงี้ยพ่อจะรักแม่ไหมเนี่ย
คำเดียวไม่อ้วนหรอออกกำลังกายมาสิ
แล้วรักแม่ไหมถ้าแม่อ้วนอ่ะ
รักอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
ถ้าตอบไม่รักได้เหรอ ฮะ
<laughs> อีบ้าปิดหูเลย
เนี่ยเห็นป่ะ แล้วตอบไม่รักก็โดนด่า
แล้วรักแม่ไหมแม่อุ้มท้องพีเจซึ่งเป็นลูกที่น่ารักให้คุณพ่อ
รักสิจ๊ะ
ใจดีมาก
แม่รักพ่อไหม
<laughs> รักมาก
เอาน้ำเปล่าให้หน่อย
<laughs> นี่กินเลย พ่อแม่กลับบ้านได้ยัง แม่อยากปิดร้านอะ
ขออีกสองร้อย
แม่ดึงประตูเหล็กได้ยัง
ทุกคน